เรื่องของไทยและกัมพูชาค่ะ ตอนนี้สองฝั่งก็พยายามที่จะเอาหลักฐานมาให้กับคนกลางนะคะ ซึ่งก็จะเป็น หน่วยงานด้าน หน่วยงานนานาชาตินะคะ ที่จะให้ได้เห็นหลักฐานว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้กระทำกับเราอย่างไรกันบ้าง ให้ได้รู้ได้เห็นความจริงนะคะ อย่างเรื่องของระเบิดนะคะ ก็ให้ดูกันนะว่า ฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้มีการทำอะไรยังไงบ้าง มีความเสียหายยังไงบ้างนะคะ เรื่องของการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาก็มีการเอาหลักฐานเก็บรวบรวมแล้วก็ยื่นไปนะคะ อย่างวันนี้ยกตัวอย่างนะ วันนี้ก็มีคณะ ไอ โอ ที นะคะ เป็นคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว ตามข้อตกลงหยุดยิงไทยกัมพูชา ซึ่งก็เป็นคณะผู้สังเกตการณ์ทหารจากประเทศในแถบอาเซียนเนี่ยนะคะ ก็มาดูในพื้นที่ของประเทศไทยก็ไปดูโรงพยาบาลไปดูจุดต่างๆนะคะ ให้ได้เห็นว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยเราโดนกัมพูชากระทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ ทางคณะผู้สังเกตการณ์ก็ให้สัมภาษณ์สั้นๆกับสื่อนะคะ ว่ามาแล้วก็ค่อนข้างค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดนะว่าเซอร์ไพรส์ที่ว่าเนี่ยจะเป็นลักษณะไหนอะไรอย่างไรนะคะ แต่ว่า เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยมันก็มีให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดนะคะขอเอาคำพูดของอาจารย์เอ่ออะไรนะ ความจริงก็คือความจริงอะนะคะ อาจารย์ปรีชาใช่ไหมความจริงก็คือความจริง คือไม่ว่าจะโกหกยังไงเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องโป๊ะแตก ความจริงมันก็ต้องปรากฏอยู่วันยังค่ำแล้วเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนตลกเลยนะคะ มันเหมือนละครน่ะแต่มันเป็นความจริงอะเรื่องของเรื่องก็คือมีทหารเรือของบ้านเรา ไปตรวจสอบพื้นที่นะคะ เป็นชุดเก็บกู้ระเบิดอะแล้วก็ไปตรวจดูตามตามพื้นที่ของบ้านเรานะว่าไปดูว่าเออมีตรงไหนที่แบบเป็นกับระเบิดอะไรบ้างที่ฝั่งกัมพูชามาฝังไว้หรือเปล่า ปรากฏว่าไปเจอโทรศัพท์อยู่เครื่องหนึ่งและด้วยปฏิภาณไหวพริบของเจ้าหน้าที่ของเรา พอเจอโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ยก็เอาไปชาร์จแบตค่ะ เอาไปชาร์จแบตแล้วก็ไปดูซิว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่น่าสนใจอยู่ในโทรศัพท์หรือเปล่าปรากฏเฮ้ยมันโปะแตกจริงๆนะคะอ่ะดูรายละเอียดกันค่ะ ชุดเก็บกู้กวาดล้างที่หนึ่งหน่วยปฏิบัติการทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมกองทัพเรือนะคะหรือว่านปททรที่สนับสนุนการปฏิบัติงานการเก็บกู้และกวาดล้าง ได้ตรวจพบโทรศัพท์ของทหารกัมพูชาค่ะทิ้งเอาไว้ที่ภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษบริเวณฐานเหนือเมฆนะคะก็เลยขอดูซะหน่อยว่าในโทรศัพท์เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะก็เอาไปชาร์จแบตเตอรี่ปรากฏว่าโป๊ะแตกเพราะพบคลิปวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายที่ทหารกัมพูชาถือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น ทู แล้วในคลิปเนี่ยก็พูดภาษากัมพูชาด้วย ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำการใช้งานแล้วก็เอาระเบิดที่ว่าเอาไปฝังดิน นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยเอาโทรศัพท์ที่เก็บได้เนี่ยส่งให้กับทางหน่วยกองทัพบกในพื้นที่เพื่อดำเนินการต่อไปค่ะโอ้โหต้องเรียกว่าเจ้าหน้าที่นี่มีไหวพริบดีมากนะคะเพราะว่ากลายเป็นว่าข้างในเนี่ยมันมีหลักฐานที่ชัดเจนมากๆแล้ว แล้วในคลิปในภาพถ่ายเนี่ยมันบอกหมด ว่าถ่ายวันไหน นะอันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่าตกลงแล้วมันเป็นระเบิดเก่าหรือเป็นระเบิดใหม่แล้วก็เป็นระเบิดของใครกันแน่แต่กัมพูชาเขาปากแข็งกัมพูชาเขาไม่ยอมรับเขาบอกโอ้โหประเทศไทยเล่นละครเก่งอันนี้คุณทำเองและที่เห็นว่ามีการพูดภาษาเขมรเนี่ยคนไทยพูดภาษาเขมรได้ตั้งเยอะตั้งแยะและละครไทยอ่ะเล่นเก่งจะตายเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเล่นละครอ่ะอันนี้เป็นฝั่งของกัมพูชาค่ะไม่ยอมรับความจริงนะคะสื่อของกัมพูชา Fresh News ค่ะได้รายงานว่าคลิปทหารกัมพูชาวางกับระเบิดที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่เขาไปเจอในโทรศัพท์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการจัดฉากของฝั่งไทยค่ะหลังจากจัดฉากวิดีโอแรกเพื่อใส่ร้ายกัมพูชาเกี่ยวกับการวางระเบิดซึ่งไม่ประสบความสำเร็จเขาว่างั้นนะขณะนี้ไทยก็ได้พยายามถ่ายทำฉากที่สองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะมีทั้งภาพถ่ายแล้วก็มีทั้งวิดีโอที่อ้างว่าเป็นการวางกับระเบิดตามแนวชายแดนผู้เชี่ยวชาญซึ่งใครก็ไม่รู้นะแต่ว่าสำนักข่าวกัมพูชาบอกนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญด้านไหนก็ไม่รู้ไม่ได้บอกนะคะแต่ว่าบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญบอกว่าภาพและวิดีโอที่กองทัพไทยเผยแพร่ผ่านสื่อในประเทศนั้นเป็นการจัดฉากโดยสิ้นเชิงมีเป้าหมายเพื่อสร้างภาพใส่ร้ายทหารกัมพูชาเช่นเดียวกับที่เคยทำในอดีตแน่ยังบอกด้วยว่าเราทำเป็นเรื่องปกติประเทศไทยอ่ะสร้างภาพสร้างละครฉากใหญ่เหมือนกับเมื่อก่อนเลยนะคะเป็นการทำขึ้นมาเพื่อกล่าวหากัมพูชาว่าเป็นผู้วางระเบิดใหม่และใช้เป็นข้ออ้างในการดำเนินการทางทหารของไทยเองผู้เชี่ยวชาญคนนั้นก็ยังชี้ว่า หากมีการวางระเบิดจริงๆเนี่ยใครเขามาทำกันเปิดเผยแบบนี้เขาต้องทำกันทางลับไม่มีใครมาถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานแบบนี้หรอกการวางระเบิดเนี่ยต้องทำเป็นทางลับย่อมต้องทำด้วยความระมัดระวังและรวดเร็วอย่างที่สุดโดยรวมแล้วภาพถ่ายและวิดีโอที่ไทยอ้างว่าเป็นการวางกับระเบิดของทหารกัมพูชาเป็นฉากที่ถูกจัดขึ้นเพื่อสร้างภาพไว้ใช้ในการกล่าวหากัมพูชาค่ะแล้วก็ยังบอกด้วยว่าในคลิปที่มีการคุยกันเป็นภาษาเขมรเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าไม่เห็นจะแปลกเลยคนไทยเชื้อสายเขมรในจังหวัดสุรินทร์พูดเขมรได้อย่างคล่องแคล่วรวมถึงพวกเครื่องบ่งเครื่องแบบอะไรต่างๆเนี่ยก็หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไป แหมอ่ะ <laughs> เขาก็ว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญ